ถ้างั้นเรามาว่ากันถึงเรื่องของน้ำดีกว่าว่า
อะไป ได้
จังหวัดไหนจะได้รับความเดือดร้อนอะไรยังไงบ้างคุณผู้ชมคะมันมีข้อมูลภาพจากดาวเทียมนะคะที่เขาจะเป็นมุมสูงเลยอ่ะมาดูกันเปิดเผยข้อมูลว่าในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางบางส่วนเนี่ยนะคะถูกน้ำท่วมขังไปแล้วทั้งสิ้นคุณผู้ชมคะ
อืม อืม โอ้โฮ
เกือบหกแสนไร่
โอ้โห
ที่พูด ที่เป็นสีฟ้า ๆ นั่นน่ะเหรอ?
ใช่ค่ะ
เหรอ?
คุณผู้ชมหนักสุดตอนนี้สุโขทัยค่ะสองแสนกว่าไร่นะคะนครสวรรค์แสนกว่าไร่ พิจิตรเนี่ยนะคะก็แสนกว่าไร่เหมือนกันพิษณุโลกกับกำแพงเพชรเนี่ยนะคะก็ไล่เลี่ยลงมานะคะตามมาด้วยอุตรดิตถ์อุทัยธานีเพชรบูรณ์แล้วก็ตาก
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะคะพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็
อืม
ค่ะ
พื้นที่ริมตลิ่งมวลน้ำพวกนี้เนี่ยก็จะไหลลงไปสู่ทุ่งรับน้ำในเขตภาคกลางตอนล่าง
ค่ะ
อืม
ภาคกลางตอนล่างคืออะไรอ่ะมาดูกันนะคะอย่างนี้มวลน้ำเนี่ยนะคะที่ท่วมอยู่ในพื้นที่จังหวัดตาก
อา
กำแพงเพชร อุทัยธานีสุโขทัยและนครสวรรค์จะไหลลงเขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ
ที่ชัยนาท
ค่ะ
นะคะตรงเส้นสีแดงคุณผู้ชมดูนะคะ
สามเส้นนะ
ในขณะเดียวกันจะมีการปล่อยมวลน้ำผ่านภาคกลางตอนล่างก็คือสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีผ่านกรุงเทพแล้วไปลงอ่าวไทย
อ๋อ
อืม
ส่วนมวลน้ำที่ท่วมในจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
แล้วก็เพชรบูรณ์เนี่ยนะคะน้ำจะลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อา
สีเขียวคุณผู้ชมดูนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะระบายน้ำผ่านสระบุรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็ผ่านกรุงเทพ
อืม
อืม
ไปทางปากน้ำสมุทรปราการแล้วไปลงอ่าวไทย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปว่าพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังคือ อยุธยา
อืม
ปทุมธานี
ค่ะ
และนนทบุรี
อุ๊ยนนทบุรีเออ
เพราะอะไร เพราะจะต้องรับน้ำสองทาง
ค่ะ
รับมาจากเขื่อนเจ้าพระยาด้วยแล้วก็รับมาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วย
อ๋อ
โอ้นะคะ
มันน่ากลัวตรงนี้มันน่ากลัวตรงนี้
ใช่ๆ
มันน่ากลัวเนาะพอเตือนมาเสร็จปุ๊บเราต้องระวังตัวนะคะแล้วก็รีบจัดการแล้วก็ หน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะคะณตอนนี้ต้องออกมาต้องออกมารณรงค์เพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีอยู่นนทบุรีใช่ไหมมีมีมีคนรู้จักกันอยู่นนทบุรี
อืม อืม
เขาเขาจอดรถอยู่ในน้ำบอกไม่ไปไหนอยู่บ้านเนี่ยกลัวน้ำท่วมฉันบอกว่าเฮ้ยนนทบุรีนะมันมีน้ำเข้าแล้วก็ท่วมท่วมรถบางส่วนแล้วนะเห็นข่าวอ่ะ
อืมอืม
คือเขาไม่รู้ข่าว เพราะฉะนั้นนะวิธีการทำยังไงให้คนไทยรู้ข่าวโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้น้ำแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายได้เนี่ยมันต้องรีบทำด่วนเลยนะ
อืม อืม จริง
อืม
ทุกช่องทาง
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข่าวจริงข่าวปลอมออกมาเยอะแยะมากเลยโดยเฉพาะณตอนนี้ข่าวที่กระแสแรงที่สุดก็คือพายุอีกสองลูกจะเข้ามาไหม
อืม อาบาปบุญเมื่อวานเราก็เพิ่งจะบอกดอยไปจำได้ไหมคะว่าตุลาเนี่ยจะมีพายุเข้ามาใหม่อีกสามลูกแต่คราวนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะทางกรมอุตุเนี่ยเขาออกมายืนยันว่ามันเป็นแค่ข่าวลือยังไม่อยากให้ตกอกตกใจอ่ะถามว่ามันมีสิทธิ์ไหมมันก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันก็มีพายุที่มีการก่อตัวกันอยู่แถวจงแถวจีน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ณตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะผ่านเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่าก็เอาเป็นว่า ระวังตัวไว้ก่อน แต่ว่าอย่าระแวงจนแบบว่าเออประสาทเสีย
ค่ะ อ๋อ
ค่อยๆติดตามข่าวสารไปรายการเราก็บอกตลอดเวลาเหมือน
อาได้ๆ ๆ ๆ
อ่ะกรมอุตุนิยมเลยนะคะ
กัน อืม
ก็บอกเลยว่าเราต้องเราต้องฟังจากตรงนั้นเป็นหลักๆเลยนะคะ อย่าไปเชื่อข่าวที่แชร์กันจนกระทั่งแบบว่าเละตุ้มเป๊ะไปหมด
ค่ะ อืม
ใช่